ยามคืนไว้คือมั่วใช่ปะ <coughs> มื้อนี้เราจะบัด เป็นจังไดวะ ต้มปอดบ่ บ่ สิว่างไหนล่ะ รู้กันครับถ้าเบิ่งครับ เดี๋ยวนี้คิดเมนูบอก
คิดซื้อบ่ออก <laughs> แต่ว่า
คิดซื้อบอกครับเดี๋ยวนี้
มูแต่แนวสิเฮ็ดเด้อ
โอ้แต่น่าเสียดีนะ ผีลากไส้เฮ้ย
ว่ายังไงปอดหมู
ปอดหมูปอดหมู ปอดหมูครับปอดหมูนี่คือปอดหมูครับ คือปอดหมูครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยนี่แหละ
นี่ผมอ๋อมาเยี่ยมไอ้นาย ออน ทัวร์แล้วครับ
นี่แหละครับ มีแต่รายการกินครับ
กินทุกแรงครับไอ้นาย ออน ทัวร์
อันนี้ไว้เฮ็ดกับแก้มครับนี่ ดูอ่อนมัน
ต้ม
เออต้มดูกระแสแมน
ที่เด็ดครับ ต้มปอดหมูอันนี้เพิ่นนึ่งไว้ครับเดี๋ยวสิเอามาต้ม
แมน หนึ่งไว้ มาต้มอีก
เพิ่นนึ่ง
มาใส่เครื่องปรุงอีกเท่านึงนะ ใส่เครื่องปรุงอีกเท่านึงครับ ลองซีเบิ่งอ๋อ
ยิ้มไว้
อืมมา อืมอืม
ยังไงล่ะ
ก่อน
เจียวมาต้องเล่นมา
อืมเดี๋ยวเฮ็ด
<laughs> แบบซิมอ่ะ
อืม ไง ความ
อืม
นี่
แซ่บมาก
เนาะไม่ไก่เลย
โอ้โหแซ่บมาก
ไก่เลยฮะ
แซ่บ
ลงทุนมาได้ครับเมนูนี่ ประมาณร้อย
ไม่การเลย
โอ้ยในการ
เดี๋ยว
ว่ามัน
จะให้จัดจ้างต้มปรุงเครื่องอีกเทื่อนึง
แมน <coughs> อยากต้ม
แต่ว่านี่ก็แซ่บแล้ว
อืม ในต้มอีกครับ อ่อน เอียงห้ำบ่ อู้ห้ำเลย
โอ้ย
<laughs> แต่แล้วอยากจะกินห้ำเล่นหน่อยเล่น โอ้ห้ำ บ่มีห้ำ ห้ำ <laughs> เสียต้มแซ่บครับแม่นแล้ว
ต้มแซ่บ
แม่นแม่น ลืมหัน
คือซื้อบ่เนี่ย
เกิดซื้อบอก คาเจ็กใส่กล่องไรไม่ได้ลืมซื้อ โอ้เปื่อยพอดีเลย สุดยอดท่อหายใจมันตัว ลองเบิ่งก่อน เป็นยังไงนะ
ผ่าน คิว ซี ก่อนมา
อืม แพ็ค
สีน้ำ อืมครับ
เนาะ เมื่อยดีป่ะ
ไปถึงเจ็ดชั่วโมงครับ
ไม่ สองชั่วโมงกว่าคนแล้ว
อย่างนี้ครับ
เหมือนน้ำสองเทียเนาะ
ไปอยากลอง
ซื้อมาเฮ็ดบ้างครับ
แซ่บแซ่บครับ
อืมซื้อมาจำแก้วก็ได้
จุแก้วกันด้วยกัน
เฮ็ดแก้วสม อืม เจ้านี่เฮ็ด อิหยังล่ะ
นี่ครับ
เฮ็ดแก้ว สมจำก็ได้ เฮ็ดปรุงสดน้ำก็ได้ บ่ข้าวครับ นี่สิข้าวเดียวเบิดทน
เอาเดี๋ยวไว้เลย
อืม
ไข่ครับ ห้อง
แม่น ค่ะ
ข้าวครับ
อืม
ได้กินเครื่องตะไคร้
โอ้ย บ่มีข้าว
แซ่บ อืมก็จะเฮ็ดขายน้ำร้านอาหารตามสั่งเพียงสิบ่ครับ
เฮ็ดจั่งซี้ละ
หนึ่งก้อนเลย
ต้มแซ่บ แม่นเอาอีกหนึ่งไว้ เอาอีกหนึ่งไว้นะ ปุ่นเปื่อยเบิดเลย
เหมือนละปลาดอก
อืม
รู้ด้วยกันนะ
หน่อยๆออกเลย มื้อนี้ลูกอีสานมาครับมื้อนี้ ลูกอีสานเป็นไข่ว่ามื้อนัดกันมื้อ ไปใส่ละมื้อ
มันหูดังไปเลย
อืมท่านหูทางไปอยู่ให้ทอดมื้อก่อน มื้อนี้อาจสินัดกันยิงกระป๋อมอีกก็ได้ บ่รู้กัน ขี่รถใหญ่อยู่เด้เว้ยยิง
แนมทันเลย
ทันเลยแต่ว่าทันเลย มันบ่ได้ขี่เร็วนั่นเนาะ ไปขี่ไป ผมอยู่กับนำทาง โอ้ยสิไหมอ๋อกินเลย
ตอน
หอยเฮาไปเฮาไปหาแนวเกี่ยวข้าวไหมเฮา
ว่างไปเลย เข้าเข้าครับ
ข้าวแล้วข้าวแล้วเดี๋ยวเห็ดแก้วถะ
ได้ครับ
นี่ครับ สิไม่ให้ต้มแซ่บครับ ปอดนี่ อยู่ในซอยยิงก่อนครับ ต่างยากให้ของกันเลย เดี๋ยวเห็ดแก้วจำก่อนครับ ไปตามก่อน พริกกับเผ็ดเผ็ดดอกพริกอะไร ใส่หมดก่อนครับ น้ำปลาหยอกลงในหน่อย ใส่ลายที่เข้มครับ โอ้ แกงครับคือเออ เอาขวาแซงหน่อยครับ ใส่หอมหอม สูตรเด็ดบ่ต้องมีหยังมากมายครับ ถ้าสูตรเด็ด ฮะโอ้ตัวโบซื้อแข็งมาให้
เอาลูก
ไอ้เริ่มบอกดู เพราะว่าเขามีกระติกอยู่กระติกสีชมพูเท่านั้น กระติกสีชมพูเนี่ยเอาให้น้ำมาหลดอัน เอา ล่างก่อนได้ละ มาแล้วครับเราแก้ จะซิมไหมครับ เป็นไง โอ้ดูก่อน ได้การได้การ แก้วเป็นห้างเลยลูก <laughs>
ยังไง
ไอ้สั่งสั่งน้ำปลานี่ไหม มันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรมาสู่น้ำปลาบ้านเฮาดิ
เข้มโพดวะ
น้ำปลาตาไม่น้ำปลา อันนี้โอ้จะเป็นห้างเลยใช่ไหม กินก่อนกินก่อน ลองสิเบิ่งเอา เนี่ย
หน้ามือได้เฝ้าสมุนไข่เจียว เฝ้าทากิน
เหมือนไก่ตัว เหมือนไก่ตัวนึงเนาะ เสร็จหมอได้หมอนอนกันจบเกี่ยเหมือน
ได้ เมื่อในอัน
เมื่อเขาอบ เฟิร์นนะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลย ไก่ตัวใหญ่แค่ สิบนาทีเร็วเถอะวะ สิบก่อน นี่ได้เกี่ยวมึงเลย เอาบรรยากาศ ครับซีมเบิ่งแล้ว เดี๋ยวมากระดูกอ่อนมา
เข้าไว้เข้า
เอา ก็ต้องเต่าตามเลย เอาแก้วแขนครับ
แก้วสูตรยังไง
ไม่สูตรได้แก้ว <laughs> ไม่สูตรแก้วแล้วมัน
โลกปูเป้อยู่ เดี๋ยวเบาๆครับมือมือทำงานต่อนักก็ได้ อืม
อืม อะไรวะ
จิ้มแจ่วไอ้นายมันทั่วนะครับ
เออ พอครับ
หอมน้ำ
อืมอืมอืมเอาซิม
อืมไม่ได้
อืมเนาะ
เพื่อดีไหม
อืม เดี๋ยวครับเดี๋ยวเครื่องลงก่อน มาไทยออก เห็นไหมทำไมติดก่อนนี่ <coughs> นี่ครับ อันนี้มีพริก มี ใบมะกรูดข่าตะไคร้ครับ แล้วก็หอมแดงครับ
เครื่อง
เดี๋ยวลงครับ
ต้มแซ่บ
อืม เอาเครื่องลงก่อนครับ นี่เขาตักทีหลัง
เสียนอยู่นะ
ใส่เกลือ เกลือลงไป รสดีครับ
โอ้ นี่บอกที่เพิ่นทำโลโก้ให้ไอ้หนู
นี่นี่กันนะ โอ้เกือบเริ่มตัวออก
ยังไง
มะขามห่วย
ข้ามเปียก
มะขามมาแช่น้ำหรอก
ใส่ได้
เอาสิ อืมมะขามนี่ครับเนี่ย
แห้งแล้ว
แม่นก้อนขี้ควายแห้งเลยนะ เนี่ย
นี่เขาล่อหมอเดียวอีกรอบจังใส่มา
แม่ครับรอหมอเดือดอีกรอบครับ นี่ใส่นี่ครับ
ไว้ ไว้ ไว้
โต๊ดดีแตกอีก
ไว้
เอ้า
ไว้
<laughs> เอา
ไว้
เอา
ไว้ ไว้
<laughs>
ไว้
โอ้
ไว้
แล้วก็อ้วกอีก
เมื่อคืนแห่งกรีดค่ะ
กินแล้วก็อ้วกมาทีนี้
มา
สีละ เอ๊ะเอ็นทำหน้าตรงเจ็ดเนาะ
เอ้า
โซเสือนะลูกโซเสือนะ นี่ครับคือเสียไซเอสของเด็กน้อยครับ
รอเออไซส์สิบสี่
<coughs> อะ
ไซส์สิบสี่
ไซสิบสี่วะโอ้เป็นไซเอสน้ำผิดท่าน
เออมันเป็นไซส์ S มันเป็นเสือเด็กหน่อยเลยนะพ่อ
อืม ครับ
หาพ่อ
เดี๋ยวสิอ่อนสดให้เบิ่ง หุ่นยองน้องต่อไป เออเฮ็ดคลิปสองแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โทรศัพท์ประมาณนี้เห็นโทรศัพท์แล้ว
จ้องหนาว
ไว้
เศร้า
ไว้ คนตกใจกับหัว
อืม
หัว หัว ไว้ เมื่อกี้หากันนะเนาะว่าไว้ เอา
โอ้
อีหยัง
สมอง
ไว้ เออ
<laughs>
ไว้
โอ้
ไว้ ไว้
โอ้ขั้นขั้นเขียว
ไว้
เอาใส่ดอ
ไว้เออ
มามาไอ้ใส่ให้ก็ได้ <coughs> เดี๋ยวจะมีขาตั้ง
เขาไปเลี้ยว
ครับน้ำเดือดแล้วครับ มาไว้ออก
ยุงกัด ยุงกัด
เอาน้ำคือแดงสิวะ
ยุง
ข้ามเปียกได้
แดง ขามเปียกวะ
ขามเปียก
นะครับใส่เครื่องในปอดลงไปแล้ว
ใช่ น้ำข้ามเปียก
หอม
เออนี่นะครับ
ต้มแซ่บครับ
ต้มแซ่บแบบ
ผีสางมาหลอกน้องแกแล้วว้า
อันนี้ยังไม่พอเลยนี่ใส่พริกผงอีก
ก็ซีซันไป
อ่าพริกผงลงไป
ว้า โอ้ตะกร้าข้าวหัว
ใส่พริกผงไป
ดูฟืน
อยากกินเลยดิ
ใส่พริกผงไปครับ
เออคุณ กินแม่ไหม
ต้องการความเผ็ด
เพิ่มสีสันครับเอ้ย
นี่ นี่แหละ
วันอยู่ลั่นเฮ
โอ้โหนุ่ม้จูจู
ย
ยอดครับ
ตาด้าตาหลังตาลัง
สัญญาณ
ที่เอามาทำอะไร
นี่ครับ
ตีปาก
รอเดือดมากเลย
อุ้ยหนังตีจมูกเธออะ
แมนรอเดือดเลย แต่เบิ่งตอนชิมนะครับบัดนี้
รอ